อัตชีวประวัติ หลวงพ่อผินะ ปิยธโร ลมเปลี่ยนทิศ ชีวิตเปลี่ยนทาง สู่ร่มกาสาวพัสตร์ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บิดาได้ล้มป่วย มีอาการหนัก และเสียชีวิตในเวลาต่อมา เด็กชายผินะได้บรรพชาเป็นสามเณร เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บิดา สามเณรผินะตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะตั้งใจทำกิจของลูกผู้ชาย ที่จะทดแทนคุณบิดา ตามวิสัยของบุตรที่มีความกตัญญูกตเวที โดยปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัด สวดมนต์ภาวนาเช้าเย็นมิได้ขาด ซึ่งวิสัยเดิมนั้นเป็นคนกลัวผี แต่ต้องใช้ความกล้าเข้าข่มอยู่มาจนอายุครบบวช พระมหาอำนวยได้เป็นธุระจัดการอุปสมบทให้ที่วัดหนองเต่า ตำบลโนนขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ได้ฉายาว่าพระผินะ ปิยธโร โดยมีพระครูอุดมคุณาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอทับทัน เป็นพระอุปัชฌาย์ และพระมหาอำนวย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ด้วยความตั้งใจในครั้งแรก หลวงพ่อตั้งใจบวชเพียง ห้าวัน ตามประเพณี แล้วจะลาสิกขาเพศ ไปช่วยโยมมารดาประกอบอาชีพ ซึ่งที่บ้านขณะนั้นโยมพ่อไม่อยู่แล้ว ในฐานะลูกชายคนโต จะต้องทำหน้าที่ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ดูแลน้องๆ แต่โยมมารดาก็ได้มาร้องขอให้อยู่อีก ยี่สิบ วัน เพื่อที่จะรอให้ผมยาว แล้วจึงลาสิกขา หากลาสิกขามาณตอนนี้จะอายหัวโล้น อยู่ไม่ได้อีก สิบเอ็ด วัน โยมมารดาของเพื่อนได้เสียชีวิตลงด้วยโรคฝีในท้อง เจ้าภาพก็เจาะจงนิมนต์พระผินะ ปิยธโร ไปจูงศพ ซึ่งก็อยู่ห่างจากวัดเพียง สองกิโลเมตร ตามธรรมเนียมของคนโบราณพื้นบ้าน เขามีความเชื่อว่า ถ้ามีคนตายด้วยฝีในท้อง จะต้องผ่าศพทำความสะอาดให้หมด เพราะกลัวเป็นโรคเวรโรคกรรม เป็นกรรมพันธุ์ คือกลัวลูกหลานจะเป็นโรคนี้อีก สมัยนั้นการฉีดยาศพเหมือนปัจจุบันนี้ยังไม่มี ศพจึงมีกลิ่นแรงมาก การบำเพ็ญกุศลศพ ต้องทำอย่างน้อย สามวัน ห้าวัน หรือเจ็ดวัน แล้วแต่เจ้าภาพ สามวันแรก ศพก็เริ่มมีกลิ่นเน่ารุนแรง น้ำเหลืองไหล ต้องคอยใช้ถาดหรือใบตองคอยรอง พระที่ถูกนิมนต์ไปสวดบำเพ็ญกุศลศพ จะต้องฉันภัตตาหารอยู่ภายหน้าศพ พระภิกษุบวชใหม่อย่างหลวงพ่อผินะ ซึ่งกลัวผีและไม่เคยชินกับกลิ่นที่รุนแรง ถึงกับฉันภัตตาหารไม่ได้ สามถึงสี่ วัน ประกอบกับอุปนิสัยเป็นคนกลัวผี จึงแทบหมดความอดทนคิดจะลาสิกขา แต่ด้วยสัจจะของหลวงพ่อที่รับปากไว้กับโยมมารดา และบททดแทนคุณบิดาผู้ล่วงลับ จึงตัดสินใจเด็ดเดี่ยว อยู่ให้ครบ ยี่สิบ วัน หลังจากเสร็จงานศพโยมมารดาเพื่อน จึงคิดไปอยู่ต่างวัดสัก สี่ห้า วัน เพราะอยู่วัดเดิม กลัวผี กลางคืนไม่กล้าออกจากกุฏิ จึงไปกราบขออนุญาตจากเจ้าอาวาสขอไปพักที่อื่นสักห้าวัน แล้วจึงกลับมาลาสิกขา